ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันของนบนค่ะนบนเพิ่น ว่าเพิ่นฝันย่ำค่ะ ฝัน ว่า ผีมาบอกให้ไปขึ้นบักเข่งมาขายให้เนาะนบนเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของนบน เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ไปฟังเบิ่งน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะนบนค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มา ติดตามนบนคือเก่าเนาะนบนเนาะ ว่าความเคลื่อนไหวของนบนนี่สิฝันแนวใดเพราะว่าคลิปแรกปล่อยลงไปแล้ว
อืม
ค่ะ มางวดนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝัน
อืม
กับนบนอีกคือเก่าเนาะ
อืมใกล้แล้วละใกล้สิออกแล้วละ
ฝันจังไดนบน
ฝันว่าเสียงคือเสียงคนพวกกันเขาโซเรื่องเลขกันนะมาสั่งให้ไปขึ้นบักเข่ง โอ้ยบักเข่งอยู่ไสล่ะข้อยสิให้พวงละ25 บาทหัวก็อยากได้อยู่นั่นแหละ ไสล่ะต้นบักเข่งต้นบักเข่งมึงมีได้แถวนี้ว่ะ
ค่ะ
เราก็เลยว่าไปหามาให้แหน่โอ้ย มันขึ้นบ่ได้ดอกว่า มันบ่มีต้นมันว่า ก็บักกินเบิดแล้วว่ะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเราก็ยังว่าอยู่อย่าลืมเด้อไปหามาให้แหน่ว่า คล้ายๆพวกกันล่ะพวกโซกันเรื่องเลขนั่น เสียงนั่น
เสียงไข่
คล้ายพวกเขาโซกันเรื่องเลข ฝันคือฝันชุดก่อนนี่ล่ะ
โอ้คือฝันคลิปแรกที่นบนปล่อยลงไปเนาะ
อืม
แต่ว่ามางวดนี้นี่ก็เป็นเสียง
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อืม
ให้มาบอกไปขึ้นบักเข่ง
อืมให้ไปขึ้นบักเข่งให้แน่ว่าซั่น
เพิ่นหาต้นให้บ่นบน
เราว่าอัน คือจังมีคือจังมีอยู่โอ้ยเข้าไปมันอันหาแง่มดแดงก็บ่เห็นเลยบักเข่ง5-6 ปีแล้วก็บ่ได้กินบักเข่งมานี่ว่า มีได้กินปีนี่ล่ะต้นหนึงนี่น้อยอยู่หั่นมัน เอามาลวกกันสองกำมันก็เบิดแล้วว่า โอ้ยพูนอยู่ทางพูนไปว่าแล้วก็ซี้ไป ซี้ไปจักซี้ไปทางตั้งไปทางมันเปื่อยนี่ล่ะ เที่ยวซี้ไป โอ้ยเขาบ่ไปเด้อไกลปานนี้ย่างไปใส่เบ็ดเขายัง ย่างยากอยู่ว่ะ แล้วก็ย่างว่าปะอย่าลืมเด้อแล้วก็ยังว่าอยู่ เอ๊ะมันไผน้อ ไปพวกเก่านั่นล่ะ พวกเขาโซกันนั่นล่ะ
หมวดโซกันเรื่องเลขหมวดเก่าหมวดก่อนที่นบนลงไปแล้วเนาะนบนเนาะ
แต่ว่ามันจะเป็นผู้หญิงผู้เดียวแต่กี้มัน มีผู้หญิงมีผู้ชายพร้อมมันหลายคนนี่มาผู้เดียว
ที่คลิปแรกนะบนลงไปแล้วนี่คือผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
เขาเว้ากันเรื่องเลขคุยกันเรื่องเลขเนาะ
เออก็โซกันเรื่องเลข
ว่าสิออกบนตัวนี้สิออกล่างตัวนี้เพิ่นว่าเนาะนะบนเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ยมันบ่มีดอกบ่เข่งนั่นว่า บอกเพิ่น เลยหูเมื่อขึ้นว่าโอ้ยฝันไปขึ้นบักเข่งจั่งใดมันสิมีวะ
บักเข่งบ่มี
บ่มีดอกบักเข่ง
แต่ว่านาบนได้ไปให้เพิ่นบ่
บ่ได้ไป
บ่
มันขึ้นหาต้นมันบ่มี มันบ่มีต้นบักเข่ง
บ่มีต้นบักเข่งแต่ว่าเพิ่นสิให้โลละ25บาท
อืม สิ เออพวกละ25 บาท
พวงละ25บาท
เออเพิ่นเฮาเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดเป็นกำขายนั่นนะ
ค่ะ
แล้วอันธรรมดาก็กำละ10 บาทแม่นบ่นี่เราจะ25
ค่ะ
บาท
ในความฝันดีใจบ่
ดีใจนะมันสิได้ราคาดีเนาะ
ค่ะ เป็นกำละ
25
25เพิ่นเคยคันแม่นเฮ็ดขายก็กำละ10บาท
เออบ้านเฮาเฮ็ดขายกำละ10 บาทเท่านั้น
เพิ่นให้กำละ25เนาะ
กำละ25
แต่ว่าบ่แม่นคนน่ะล่ะแม่นบ่นะบน
ย้านบ่แม่นคนอยู่ดอกเว้าแล้วหันหลังหนีปั๊บโลด
เออเว้าแล้วหันหลังหนีเลย
บ่แนมหน้าเฮาบ่แนมฮอดหน้าเฮาซ้ำคือว่าไผวะ
บ่คุ้นเลยแม่นบ่นะบน
อือฮึบ่คุ้นดอกพวกนี่พวกโสกันเรื่องเลขก็บ่คุ้นคือกัน แต่ก็คลับคล้ายคลับคลาอยู่สิออกมันออกไปมันก็ออกบ่ได้จักมันไผแท้
ค่ะบ่คุ้นเลย
อืมบ่คุ้นบ่คุ้นตา
เสียงนี่คุ้นกันกับคลิปแรกแม่นบ่
อืมเสียงคุ้นคล้ายๆผู้หญิงคลิปแรกนั่นล่ะ
หรือว่าเพิ่นสิมาย้ำว่านะบน
ผม
ให้นะบนตีเป็นตัวเลขนะบนสิตีเป็นตัวใด
ก็จำราคาบักเข่งเขานั่นแหล้วเขาว่าให้25 บาท แต่ว่ามันบ่มีบักเข่งสิขึ้น มันบ่ขึ้นดอกเลขซะแม่นมันสิมาทางเก่านี่ล่ะคือกันไว้แล้วก็ดีคือกันลองเบิ่ง
มาทางเก่านี่ความหมายนะบนนี่ตัวเก่าแม่นบ่
อืม คือ ตัวเก่าคือหั้น50 51นี่ล่ะ
5051
อืม
ที่ผีเพิ่นให้คนละโตเนาะ
อืม
ผู้หนึ่งบอกว่า50
เพิ่นบ่อันคนผู้เดียวนั่นล่ะเว้าเป็นสองอันสองอันสองอย่างนะคือเลขล่างมันสิออกกัน50เพิ่นว่าเลขโอ้เลขบนมันสิออกกัน50เลขล่างสิออก51ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
คนผู้เดียวกันผู้หญิงก็เลยผู้หญิงผู้นั้นก็ถามว่ามันแม่นอยู่บ่ก็แม่นก็ถึงมาหลายงวดเราว่าผู้ชาย
อ๋อ
ก็เลยดอดไปฟังไปดักฟังนำเขาบัดนี้เขาว่าซื้อเอาโลดซื้อเอาโลดเขาก็ว่าจั่งซี้ล่ะคือคลิปเก่าหั้นล่ะ
ค่ะ คือคลิปกะ
อืม
คลิปก่อนนี่เนาะ
อืมมันบวชเปลี่ยนอยู่เดะ
ตัวนี้เพิ่นก็มาป่วนเปลี่ยนให้เป็น25
อืมเป็น25
บักแข้งกำละ25บาทเนาะ
อืมตอนมันบ่มีดอกบักเข่งนั่น
ค่ะนาบนถ้าให้นาบนเอาสามตัวนี้นาบนจะเอาตัวใดเข้า
ก็ลองเบิ่งศูนย์แหล้วศูนย์มันของมันบ่มีบักเข่งเนาะมันก็ศูนย์นั่นตั่ว
เอาศูนย์เข้า 025เนาะ
อืมอืม
อ๋อค่ะ025คลิปแรกของนาบนปล่อยลงไปนี่50นี่เพิ่นว่าบนเนาะ
อืม
51เพิ่นว่าล่าง
เออมันว่าล่าง
นาบนก็ถามผู้หญิงว่าถืกมาหลายงวดแล้วเพิ่นว่าเนาะ
เออ อันถามเพิ่นว่าถืกมาหลายงวดแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ว่าก็ซื้อตั้งแต่แม่เลขก็ยังสิลงเอา ก็เลยได้ไปซื้อนำเขา
แม่เลขไปซื้อนำแม่เลข แม่เลขก็ลงเอาเอง
เองแม่เลขก็มักคือกัน
ค่ะ แม่เลขก็มักคือกัน ให้นาบนเน้นนี่ก็คือ
นี่ละ 50 51 นี่ละ
มักตัวเก่า
52 ก็กันไว้ลอง
ค่ะ
ค่าเขามา
หาเพิ่นมาย้ำจังซี่บ่
หาเขามาย้ำ
เพราะว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้เก่าเนาะ
เสียงผู้หญิงผู้เก่าคล้ายๆผู้เก่านั่นล่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบนมีหยังเพิ่มอีกบ่นาบน
บ่ มันบ่ค่อยได้ฝันปานใด ฝันมันก็ฝันแต่ย้ำ ย้ำเนี่ยก็ย้ำแต่ความเก่า
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบนก็มีส่ำนี้เนาะนาบน ขอบคุณค่ะนาบนค่ะ มาสรุปตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ ตัวเลขของนาบนค่ะ 025 ค่ะ 025 นาบนเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าผีผู้หญิงให้ไปขึ้นหมากเข่งมาขายให้ค่ะ เพิ่นสิให้มัดละ 25 บาทค่ะ นาบนเพิ่นเอาศูนย์เข้าค่ะ 025 5051 ค่ะ คลิปแรกของนาบนที่ลงไปแล้วค่ะ ผีบอกเลขนาบนค่ะ 50 บน 51 ล่าง เพิ่นว่าเนาะค่ะ วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ